ทอดปลาหมึกกับตำบักถั่วติ
เออ ทอดปลาหมึกกับตำบักถั่วนั่นล่ะ เบิ่งหยังเดี๋ยวนี้
มันยากบ่นี่ สุกบ่นี่
เอ้า ทอดปลาหมึกก็สุกแล้วเนาะ ปลาหมึกตัวน้อยๆ จังซี่บ่ทอดโดนเด้
เค็มบ่นี่
ซิมเบิ่ง
มารอดคือเค็มแท้
ซิมเบิ่งนี่เจ้าไหม
ก็ได้อยู่
เด้อ หยัง
มันคือเค็มแท้
เอ้า ใส่เบิ่ง บ่แม่นข้อยใส่น้ำปลาร้าหลายโพดติ
ตับไตข้อยก็พังตัวจังซี่แหม เค็มโพด กินบ่ได้ดอกจังซี่ ตำเค็มกะด้อกะเดี้ย
เอ้า แต่เจ้าบอกว่าตำหน่อยๆ มันเป็นแจ่วเนาะ มันก็เลยใส่เครื่องปรุงหลาย มันเลยเค็มติ
กินบ่ได้ดอก ตำมาใหม่โลด
ตำมาใหม่เลย บักถั่วหมดแล้ว กินโลด ตักหน่อยๆ ใส่ข้าวหลายๆ
มันเค็มโพด กินบ่ได้เด้เนี่ย
เค็มแฮงติ
เค็มแฮงกินบ่ได้ดอกนี่ โรคไตถามหาละแบบนี้
เจ๊ เอาสั่ง
โอ้ย ตำหยังก็บ่เบิ่งบ่ซิม เค็มก็เค็มคักโพด กินบ่ได้ดอก เอา อีหยัง
เอาสั่ง
เอาน้ำใส่เฮ็ดหยัง
เอา ให้ว่ามันเค็มเนาะ ซิมเบิ่งดูบัดนี้ เอาคน คน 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 เนี่ย คน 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 ซิมเบิ่งดูบัดนี้ แต่ว่ามันเค็มเนาะ ก็เติมน้ำตัวนี้ เติมน้ำให้มันจางนี่ นี่ เอาซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งนี่ เอาซิมเบิ่งนี่ นี่ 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 ตอนบักถั่วนี่ เอา นี่ ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง เป็นไง พอกินไป กิน คือบ่ปากละบัดนี้ บ่เค็มละบ่ เป็นไงบัดนี้ กินมันหมด กินแม่ ยังบ่เฮ็ดหยัง กิน ชิมดู มิด อิ่มซิม มิดเลยบัดนี้ มิด มิดเลยแม่นบ่ ตักให้อีกบ่ เดี๋ยวข้อยตักให้อีกบ่นี่
บ่ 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 เดี๋ยวข้อยตักเองดอก
เออ แซ่บไปบัดนี้ เซาเค็มไป บ่ปาก บ่ปาก
หิวน้ำ กินน้ำก่อน
เขาบ่ทันได้กิน หิวน้ำแล้ว โอ้ ต้องเจอจังซี่